สวัสดีครับ ผมพายุทรายพรายทะเล วันนี้จะพาไปเที่ยวบ้านสปันนะครับ สปันเป็นหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขา จังหวัดน่าน บ้านเรือนของชาวสปันกระจายอยู่ริมน้ำมาง ริมน้ำว้า ริมนา และบนภูเขา ชาวบ้านส่วนหนึ่งเป็นคนไทยพื้นถิ่น อีกส่วนหนึ่งเป็นคนภูเขา เช่นชาวลัว ในยุคเก่าก่อนเดินทางลำบากเพราะอยู่ชายแดนไทยลาว แค่ข้ามสันเขาไปก็เป็นประเทศลาวแล้ว ปัจจุบันมีถนนลาดยางจากบ่อเกลือตัดมาถึง ความสะดวกจึงเพิ่มขึ้น ความสบายก็ตามมา วันนี้สปันเป็นที่รู้จักของคนภายนอก เนื่องจากถูกยกให้เป็นหมู่บ้านในการท่องเที่ยว นักเดินทางส่วนใหญ่นิยมมานอนรีสอร์ทริมน้ำ กางเต็นท์ริมผา เที่ยวชมนา และเดินเข้าไปชมน้ำตกสปัน ส่วนยามเช้านั่งดูหมอกปกคลุมหมู่บ้าน ปกคลุมขุนเขา เป็นภาพเหงาที่งดงาม เห็นแล้วชื่นบาน สัมผัสแล้วชื่นใจ วันนี้บ้านสปันมีผู้มาเยือน มีผู้มาลงทุนทำที่พัก เปิดร้านกาแฟ ร้านอาหาร ผิดจากวันวานลิบลับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือ คนสปันขายนาให้คนเมือง ขายที่ให้นายทุน คนจรอย่างเราได้แต่หวังว่า การพัฒนาเชิงการท่องเที่ยวจะไม่รุกล้ำธรรมชาติจนเกินงาม ที่นาเขียวชอุ่มยังคงอยู่ ไม่ใช่กลายเป็นรีสอร์ทไปทั้งหมด ด้วยความรักจึงกลัวการล่มสลาย เกรงความตายจะเข้ามาเยือนสปัน ทั้งๆที่ยังหายใจอยู่ ใครไม่เคยไปสปันอยากให้ไป ไปดูความงามของธรรมชาติและวิถีชีวิตคนดอย ไปปลดปล่อยความทุกข์ทางอารมณ์ ไปเก็บเกี่ยวความสุขให้ตัวเอง แล้วเอามาแจกจ่ายให้คนรอบข้าง นี่คือบ้านสปัน บ้านในฝันของคนเดินทาง ขอบใจไทยแลนด์ สวัสดีครับ